เฮ้ยมึงมีเหล็กปะมึงมีเหล็กปะ
หมดเลยครับลุงผมเพิ่งทำแฉลงไปลุง เพิ่งขึ้นหมดเลยอะ
แล้วกูอยากได้เหล็ก
เหลืออยู่ร้อยยี่สิบอันเลยลุงสุดท้าย
แล้วรถมึงได้ยังอ่ะ
ยังเลยครับลุง
ไปเอากัน
กระเป๋าเท่าไหร่ครับพี่
เออหนึ่งแปดแปดครับลุงรอผมด้วยนะผมไม่มีรถ
เออเดี๋ยวมา แต่ผลผมมันไส้นั่นน่ะเลย ไอ้แก๊งอะไรวะ
ครับพี่
มีเหล็กปะ
ได้ยินไหมครับ
มีเหล็กปะ มีเหล็กปะ
มีครับมีครับพี่
มาเลเวลทะเลทรายแล้ว เออไอ้แก๊งนั่นน่ะเหี้ย ไส้ แต่ขอเสาร์อาทิตย์ก่อนแล้วกัน มัน ขอรถหน่อยครับ
ลุงสวัสดีครับ
เออ ขอรถหน่อย
ขั้นไหนครับลุง
สี่แปดแปด
ลองเอฟมีคนมาเอามาแล้วไม่ใช่หรอสี่แปดอะ
มีคนเอาไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใครอ่ะ
พี่โนเอาไปคนแรกอ่ะ
เอาเหรอ ก็อยู่ที่ใครวะ อยู่ไปดิ ทำไร
เขาจะจับโรงเรียนครับเขาจะเป็นการเดีย
มันบอกมาหาแฟนครับมันบอกมาหาแฟน
อะไร แฟนเลยเอาอีกแล้ว
ใช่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 ผมได้ยินผมได้ยิน
แฟนแฟนชื่อไข่หวาน
ไม่ถ้าตัดรอบนี้ก็ตัดถาวรเลยไอ้กูไม่ได้สน
นั่นน่ะหาพูดไปเรื่อยพี่เอ็กซ์จะมาลองเนี่ย
พูดเมื่อกี้เนี่ยถาม
พี่สมชายก็อยู่ด้วยเนี่ยเอา
มึง
พี่สมชายดิ
มึงไปจีบมึงไปจีบไข่หวานเดี๋ยวมึงเจอเหี้ยเย็นตบนะไอ้สัตว์บอกให้
เอ็ก เอ็ก
เหี้ย
ตู้ใช้ไม่ได้อะพี่เปิดไม่ได้อะ มันบอกว่าคุณยังไม่สามารถเปิดได้อะ
ขอกำลังใจในการสอบมูลวันพรุ่งนี้หน่อยงับ
แฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ย เอางี้ดีกว่า สั่งไอ้เหี้ยเอ็กทำเลย ก็คือผมจะเอาเนี่ย เดี๋ยวทำงานใหม่ขึ้นมา เอาเป็นขายยา
รีเบอร์ทีวีรุน
เอาเป็นขายยา
รุน
แล้วก็ให้ SIU มีพละมีไม้กายสิทธิ์ ก็คือเอาเนี้ยเป็นขายยาแล้วก็ไล่ในเมืองกันอะแล้วไอ้นั่นก็เอาไม้กายสิทธิ์ในการไล่กลับโจรเออไอ้เหี้ยนี้ work เดี๋ยวกูเสนอเลย
สามเดือนแล้วนะครีบลุงติดตามมานานแนวค้าแบบ
แล้วลงไงวะเนี่ย เฮ้ยเอ็ก เอ็ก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 กูมีกูมีกูมีเอาเนี่ย มึงจำไอ ไอระบบรถได้ปะที่เอามาขายยา
รีเบอร์ทีวีเลิฟ
อะหรอ ก็คือเอาเงี้ย ไอแบบแลกเงินแดงใช่ปะ ไม่หรือว่าอะไรก็ได้อ่ะเอาเป็นทำอะไรขายยาเฮียอะไรก็ได้ได้เยอะๆอ่ะสักไปขายสิบเม็ดอ่ะแล้วก็ พอไปปุ๊บใช่ไหมและไอเฮียเนี้ย มันเราก็จะขี่ไม้กวาดประมาณสามนาทีใช่ปะ อ่าประมาณค้างไว้ประมาณสองนาทีอ่ะแล้วจนกว่า I R S I U มาใช่ไหม S I U ก็จะขี่ไม้กวาดมีพลังไม้กายสิทธิ์เหมือนกันก็คือการไล่จับกันข้างบนฟ้า
สภาพบนบกมันยังไล่ไม่ทันเลย
เอาก็แต่นี้มีไม้กายสิทธิ์ยิงไกลไง
หกเดือนแล้ว
ก็คือสมมติใช่ไหมกูเอารถเบิกรถปุ๊บใช่ป่ะแล้วทีนี้กูมียาอยู่ยี่สิบอัน ก็คือขายได้ทีเดียวกดกดขายกดปุ๊บใช่ป่ะ ก็คือไอเนี้ย ต้องไปต้องไปต้องขับอ่ะ ประมาณสิบนาที ให้ครบ
เห็นป่ะเห็นป่ะยิงไม้กายสิทธิ์แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีไฟ
ก็คือให้ครบสิบนาทีถ้าหนีตำรวจรอดสิบนาทีก็คือจะไม่โดนจับไงอะไรประมาณเนี้ยนึกภาพไหม
ฟ้านะ
เออ แต่ตำรวจก็มาไงตำรวจก็ไล่ไงตำรวจ
แต่ว่ามันต้องทำให้ไม้มันยิงได้ก่อนแต่มันจะยิงอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าตำรวจตำรวจก็ขี่ขี่อันนี้เหมือนกันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตำรวจก็จะขี่อันนี้เหมือนกัน
ความรักคืออะไรครับ
ก็คือไอเอ็กถ้าไอเคียเดียตายอ่ะ ถ้าคือมันก็ต้องยังไงมันก็ต้องตายถูกต้องไหม ถ้ามันตกไม้กวาดก็คือจบเกมเลย
ใช่มันจะโดนทั้งหมดสามที ไฟมันจะติดสามทีตายมั้ง
อ่าอ่าอ่า ก็คือถ้าตกมาก็ตายเลยก็ก็ไปเด้งอยู่ในคุกก็ได้หรือว่าไปเด้งอยู่ในที่อะไรสักได้สักที่หนึ่งอะ
เอาเอาแบบมีระบบไม่ไม่ต้องกดคลิกยิงได้ป่ะแต่แบบว่าเป็นพูดอ่ะ ได้เวทอ่ะแล้วออกอ่ะมีป่ะมีป่ะ
อ่าไปนักรีเลยงั้นนะ
โอ้ไอ้เฮียแล้วทุเรศไอ้เฮียครับ
ใช่ยังไม่
ไปไปเลยเบล
ไล่เวทไง
ไปเลยเบล ไอ้โสไปเร็ว
บอกเขาบอกว่าจะเปลี่ยนโรงเรียนเป็นโรงเรียนเวทมนต์ลุง
ใช่ใช่กูกูบอกมันเองอะก็คือโรงเรียนสามธงไงที่เคยเล่นนั่นแหละในเมืองอะแต่ก็มี
ขี่ขี่ขี่ไม้กวาดหัวกันแล้วหรือว่าไง
ใช่ใช่ประมาณนั้น มึงโพสต์บอกทวิตเอเจไดหาทางกลับบ้านเลย
ได้ได้
ไม่ว่างละ กูจะทำเกาะ เอาแก๊งไหนดีจบ
ไม่รู้ว่าลุงอ่ะวันนี้ผมผมไปว่าพี่ตกแบบน้ามาเสาร์อาทิตย์เขาบอกเขาแบบเขาไม่สู้
ทำไมอ่ะ
เขาเขาแบบนัดคุยกับพวกผมพวกพวกน้า ไม่รู้เขาบอกว่าเขาไม่สู้อ่ะเขาไม่เขาไม่เอาแล้ว เขาแบบใจเขาแบบไม่เอาอ่ะแบบรู้ว่าเป็นเราจะตีเอาอ่ะเขาแบบตัดไปตั้งแต่ต้นลมมาลุงแบบพูดให้เราแบบ เนี่ยแบบพูดให้เราแบบว่าแบบเราแบบว่าเขาสู้เขาไม่ได้อ่ะไอ้สู้เราไม่ได้อ่ะ
ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วไง
อันนี้จริงครับมันอยู่แล้วแต่ผมไม่อยากขิงไง
ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วไง
เขาบอกว่าถ้าถ้าถ้าแบบเขาสู้ไม่ได้แล้วเขาแบบแล้วเรายังไม่ยอมเขาก็จะเอาส่งเรื่องเข้าเจ็ดบาท
เรื่องของมันเลย
นะนะครับลุงเรียกที่เลเบลทะเลทรายครับ
เออมาคุยเรื่องนี้ก่อนดิไอ้สม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน